สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีตอนเช้าครับขอบคุณครับ
ครับในเบื้องต้นเรื่องของการทำทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ปกติแล้วถ้ามีเรือของต่างชาติล้ำเข้ามาในทะเลไทยหรือจะเป็นประเทศอื่นๆนะครับ เขาใช้วิธีไหนในการเตือนครับยิงซะเป็นรูแบบนี้หรือยังไง
ก็ก็ ครับใช่ครับมันมีหลักการนะครับเรื่องอย่างตรวจตรวจเยี่ยมตรวจค้นต่างๆกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะฮะก็เป็นที่รู้กันอยู่หรือว่าแจ้งเตือน
ครับ
นะครับมีกระบวนการการแจ้งเตือนตามขั้นตอนอันนี้เป็นเป็นหลักปฏิบัติประจำของเรานะฮะตอนนี้อย่างกรณีเรากับพอก่อนมาประมงนอกน้ำน้ำมาในส่วนของฝั่งด้านอ่าวไทยนะครับในกรณีของประมงอยู่ประเทศเพื่อนบ้านก็ตามอะไรก็ตามเราก็ทำลักษณะเดียวกันส่วนมากเราจะผลักดันออกไปแต่บางทีเนี่ยต้องยอมรับว่าเข้ามาเนี่ยบางทีมันก็มีการเรียกว่าอะไรขัดแย้งแล้วเขาก็วิ่งหนีอะไรเงี้ยตามติดไล่ตามติดพัน ลักษณะนี้ที่ เมียนมาเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นเป็นประจำก่อนหน้านี้สมัยก่อนคงจำได้นะฮะว่าเรามีเรื่องมีราวเคยยิงกันด้วยซ้ำไปเรือรบเราอะไรต่างๆไปกระบวนการเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ต้องย้อนกลับไปที่ต้นปัญหาเมื่อกี้ผู้ดำเนินรายการก็ได้อธิบายความอยู่บางส่วนผมขออนุญาตขยายให้เห็นความชัดเจนของ
ครับ
เชิญค่ะ
ปัญหาเรื่องนี้ก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ปัญหาเรื่องนี้จริงๆเนี่ยมันปัญหาเรื่องเขตแดนซึ่งมาตั้งแต่นู่นนะครับ สองพันสี่ร้อยสิบหนึ่ง นะครับนู่นนะครับรัชกาลสี่นู่นนะครับมีการดำเนินการคงจำกันได้ถ้าประวัติศาสตร์เรื่องของไซเอ่อ <coughs> มันช่วงช่วงของมฤคทวายตะนาวศรีเนี่ยนะครับคงจำได้นะครับตอนนั้นก็มีการปักเขตแดนกันนะครับแบ่งกันเลยนะว่าตรงนี้ควรจะบนแผ่นดินเป็นยังไงที่เกาะเกาะช้างเกาะอะไรของอยู่กับสยามนะทางซีกนู้นเกาะสองอะไรไปอยู่ของซีกของ
ครับ
เมียนมานะคือพม่าในยุคนั้นนะก็นี่คือนี่คือยุคนั้นแต่ว่าบางส่วนก็ยังไม่มีการชี้ชัดลงไป ขณะเดียวกันช่วงหลังมาเนี่ยก็มีการใช้แผนที่ที่ฝรั่งเศสทำไว้ให้ของพม่าหรือสายสากลที่มันก็จะครับเราก็ใช้แผนที่ของเราเช่นเดียวกันก็มีการประท้วงเรื่องนี้ว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาขีดออกมาใช้แผนที่แบบนี้เราก็แจ้งไปทางอุทกศาสตร์ของอังกฤษมีการเปลี่ยนแปลงแต่จุดนี้ก็ยังไม่มีการปัญหาปัญหาที่ว่าเนี่ยอยู่ที่จุดอยู่สามจุดหลักๆนะครับจุดแรกคือตรงแม่น้ำปากจันหรือเรียกแม่น้ำกะบุรีนะครับออกมาจนถึงเกาะหลามเกาะคันเกาะขี้นกนี่คือจุดจุดที่หนึ่งนะครับ
ครับ
จุดที่สองคือตัวเกาะหลามเกาะคันเกาะขี้นกซึ่งยังต้องเจรจากันอีกยาวเพราะว่ามันมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์มีนู่นนี้ที่ต้องมา คุยกันซึ่งใช้เวลาการคุยกันเยอะเพราะว่าต้องหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ซึ่งกระทรวงต่างประเทศทราบดีกรมกรมศาสตร์เรือทราบดีนะครับหน่วยประสานงานชายแดนทราบดีตำรวจภาคที่สามที่ดูแลพื้นที่ทางด้านนู้นทราบดีปัญหานะครับเราก็มาระวังตักเตือนอีกส่วนหนึ่งก็คือ <coughs> ที่ยังไม่สามารถประกาศได้เป็นพื้นที่ที่สามต่อนั่นคือจากเกาะ กับโดมเนี่ยครับใกล้ๆกับเกาะหลามเกาะขยับออกไปจนถึงนู่นครับหมู่ตรงเกาะสุรินทร์นู่น
ครับ
นะหลังจากเกาะสุรินทร์เนี่ยเราลงมาประกาศในราชกิจจาเรียบร้อยแล้วแต่สามส่วนที่ผมนำเรียนนะครับยังเป็นปัญหาที่เราต้องเจรจาอยู่ต่อเนื่องแต่ว่าก็มีหลักปฏิบัติกันว่าเราจะเตือนไม่ว่าจะตอนอบรมไทยอาสาป้องกันชาติทะเลอบรมเรื่องสมาของของ ศูนย์ประสานงานชายแดน ประมงชายแดนไทยกับเมียนมาเราก็อธิบายความไปแต่ก็ต้องยอมรับอย่างที่ท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ตามโฆษกกองทัพเรืออธิบายก็ตามนะครับคงเห็นอยู่แล้วว่าปัญหาบางเรื่องเนี่ยไอ้ความไม่ชัดเจนของเส้นเขตแดนเนี่ยบางทีมันก็มีการล้ำเข้าไป
ค่ะ
ครับ
แน่นอนครับฝ่ายฝ่ายที่เขารักษาเส้นของเขาอยู่เนี่ยนะครับตามตามการอ้างของเขาตรงว่าจะเรียกอ้างก็ได้นะครับเขาก็ใช้แผนที่ของเขาแต่เข้าไปถ้าเข้าไปลึกมากแต่ว่ายิ่งทั้งสองจุดสามจุดเนี่ยนะไอ้ตรงที่เป็นปัญหาจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่หรอกครับเป็นปัญหาตอนที่เราเข้าไปลึกไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะได้ที่ลงที่เรือซึ่ง เอ๊ะบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเราเคยติด วี เอ็ม เอส ติดตามทำไมติดตามไม่ได้
อืม
วี เอ็ม เอส ก็คือคงจำได้ของเรือประมงผิดกฎหมายเรืออะไรต่างที่เราให้ติดกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยที่เรา ดำเนินการพื้นไหนที่ยังไม่เป็นพื้นที่ที่เราประกาศชัดเจนเนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปติดตามตรงนั้นได้เพราะว่าเราไม่ได้โปรแกรมอุปกรณ์เพราะว่ามันยังไม่เป็นเขตที่ชัดเจนว่าเป็นของเราหรือไม่
อืม ครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องเจรจากันต่อไปนี่นี่คือภาพรวมๆที่เราให้เห็นว่า ปัญหาตรงนั้นเนี่ยครับมีจุดที่จะเป็นปัญหาหลายจุดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมติดตามคุยกับน้องๆที่อยู่ที่ทัพเรือภาคที่สามอยู่ที่สอนชนลำนองก็ตามก็ปัญหาอย่างนี้ครับพยายามจะอธิบายกับพี่น้องชาวประมงนะครับอันนี้เราต้องไม่บอกนะครับว่าเราไปล่วงล้ำหรือเปล่าต้องรอผลการที่ตรวจสอบจริงๆของคณะกรรมการ เจ ดี ซี เนี่ยนะครับไอ้ เจดี
ค่ะ
ซี เนี่ยให้เขาชัดเจนก่อนว่าตรงนี้ปัญหามันคืออะไรนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ว่ามันไปล้ำจริงหรือเปล่าหรือว่าเกิดจากการไล่ตามติดพันมามายิงเรื่องต่างๆเหล่านี้เพราะว่า <coughs> ก็ไปทีเนี่ยปกติแล้วเรืออวนล้อมเนี่ยนะครับเขาไปทีสิบกว่าลำ ไม่ได้ไปนะครับมันไปเป็นเป็นขนาดนี้มากเนี่ยด้วย
ค่ะ
ในฐานะหน่วยเจ้าของพื้นที่เขาเนี่ยเขาก็ต้องระวังป้องกันเช่นเดียวกับฝ่ายเราเหมือนกันที่เรามีเรือประมงเข้ามาผิดกฎหมายเราก็เข้าไปดำเนินการ
ครับ
ตรวจสอบตรวจจับเหมือนกันนะฮะอันนี้เข้าใจเพียงแต่ว่าอันนี้คงต้องคุยกันในระดับพื้นที่ก่อน
ค่ะเซ
ที่ท่านโฆษกแล้วว่าทางศูนย์ประสานก็พยายามจะอธิบายความแล้วก็อันดับแรกคือต้องช่วยคนก่อนนะฮะ
ครับ
ค่ะ ค่ะเสขาเสขา
ปัญหาตอนนี้ลูกเรือส่วนใหญ่ก็เป็นพม่าอยู่แล้วครับครับ
ครับ
เสขาขออนุญาตค่ะ อย่างเสบอกว่าเรื่องของการใช้
ใช่ครับ
วี เอ็ม พี ใช่ไหมคะ ที่เราจะติดกับเรือเพื่อตรวจสอบ
วี วีเอส
อ่า
ครับ วี เอ็มเอส
เอ่อ วี เอ็ม เอส ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้เพราะว่ามันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยวระหว่างกัน แต่มีคำหนึ่งจากทางกองทัพภาคที่สามที่ระบุว่าเขาใช้ระบบ C-Vision ในการตรวจสอบแล้วก็ไปพบพิกัด
อ๋ออ๋อ
อันนี้ C-Vision เนี่ยแตกต่างกันยังไง
อ่าคือ
แล้วมันสามารถยืนยันจุดได้ไหมคะเส
อ๋อคือกล้องส่องกันนะครับ
ค่ะ
Vision ก็คือส่องกันส่องนะฮะส่องดูฮะพูดง่ายครับเอาช่วยระบบตรวจการเป็นระบบตรวจการระบบหนึ่งอธิบายความทางเทคนิคอาจจะยุ่งยากนิดนึงแต่ว่าให้รู้ว่าเป็นระบบตรวจการที่เราพยายามจะติดตามเรือของเราถ้าล้นออกไปแล้วคอยเตือนตลอดอย่าง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เราส่งเรือไปอย่างที่ผู้อำนวยการอธิบายความจากสิ่งที่ได้รับการแจ้งมาแล้วนะครับว่าเราส่งเรือไปเนี่ยเพื่อไม่ได้เพื่อไปสร้างความขัดแย้งหรือว่าความตึงเครียดไม่ใช่นะครับไปเตือนเรือของเราเองว่าไอ้อย่าเข้าไปเขตนี้เกินนะ
อืม
ครับ
อยู่เส้นนี้นะอยู่ประมาณนี้นะอะไรเงี้ยให้อยู่ตรงนี้ไปเพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะแต่การที่เขาดำเนินการกับเรือของเราขนาดนี้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญมีการยึดเรือ แล้วก็นำคนไทยของเราเนี่ยไปควบคุมตัวเอาไว้ด้วย มุมมองของเสในฐานะที่เราดูเรื่องของปัญหาทางทะเลมาโดยตลอด มองว่าเป็นการกระทำปกติหรือว่าผิดปกติยังไงอะคะเสคะ
ตรงนี้ตรงนี้ต้อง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 ยอมรับตรงว่าเราไม่อยู่ในเหตุการณ์จริงนะครับเพราะตอนนั้นที่เหตุการณ์จะเกิดก็คือเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมฮะนั้นสถานการณ์ตอนนั้นเนื่องจากกลางคืนเนี่ยเป็น ตรงว่ามันมืดอยู่แล้วนะครับเข้าไปเนี่ยและการเข้ามาชาร์จของเรือของเมียนมาเนี่ยต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ยเราตอบยากเหมือนกันว่าถ้าไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นเรือเนี่ยไปกีดขวางไปนู่นไปนี่ไปไล่จับกันแล้วเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเขาตัดอวนอะไรต่างพวกนี้นะครับมันมีปัญหาในเรื่องของทางทางปฏิบัติการของหน่วยและเรือประมงที่ดำเนินการอยู่ตรงนั้นซึ่งเราตอบไม่ได้เพราะว่าที่เกิดเหตุเนี่ยมันอยู่ตรงจุดไหนยังไม่มีความชัดเจนนะครับอันนี้อันนี้ต้องเห็นใจทั้งสองฝ่ายในนี้ผมพูดในฐานะ
อืม
อยู่คนอยู่ทะเลนะฮะว่าเข้าใจคนตรงกันแต่แน่นอนถ้าลักษณะนี้ส่วนหนึ่งต้องยอมรับที่เราเคยตกลงกันว่าขอให้ใช้ลักษณะของการผลักดันใช้เจรจาแจ้งเตือนก่อน
ค่ะ
ครับ
นะฮะซึ่งสถานการณ์วันนั้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่าฝ่ายเมียนมาเนี่ยเขา คิดอย่างไรถึงได้ดำเนินการถึงขั้นใช้อาวุธรุนแรงขนาดนี้
อืม
แต่ประเด็นหนึ่งที่เราเห็นที่เราเห็นจากข่าวนะฮะต้องเรียนว่าเห็นจากข่าวเหมือนกันก็คือว่าการเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากการจมน้ำไม่ได้เกิดจากการถูกยิง ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่า เรือถูกยิงหรือไม่เนี่ยต้องเข้าไปดูจากสิ่งที่เรือโดนถ้าโดนโดนยิง อันนี้น่าห่วงนะครับว่าเขาใช้ความมาตรการรุนแรงยิงที่เรือเลยเงี้ย
ครับ
เพราะอะไรอย่างกรณีเราคงเห็นตอนนี้อินโดนีเซียอินโดนีเซียยิงยิงทิ้งเลยยิงจมเลยถูกไหมครับอันนั้น
ถ้าถ้า
ครับ
ค่ะ
หนักกว่าอีกเราก็เห็นว่าประเทศแต่ละประเทศเขาก็มีมาตรการในการ
อ่า
กำกับกำลับเพราะว่ากำราบคนที่ไปลุกล้ำดินแดนเขาเราก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาเหล่านี้เกิดความขัดแย้งได้
เสครับปกติยิงเตือนเนี่ย ยิงไปที่ลำเรือหรือยิงไปข้างๆครับ
ผมอธิบายก่อนเลยนะอันดับแรกเนี่ยเราจะชักธงสากลก่อนนะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ปกติชาวเรือจะรู้กันหมดนะเราส่งลิมาเนี่ยครับตัว L เนี่ยนะขึ้นไปว่าแจ้งเตือนว่าจะขอเข้าเยี่ยมเข้าตรวจค้นต่างๆเนี่ยนะส่วนถ้าเรือปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามีปัญหาปุ๊บถ้ากดมาปุ๊บเขาจะออกไปนะฮะนะหรือว่าถ้าเราสามารถให้เข้าไปตรวจถ้าอยู่ในเขตเรานะฮะ
ครับ
เรามีอำนาจไปตรวจเนี่ยก็จะเข้าไปตรวจโอเคผิดกฎหมายไหมนู่นนี่นั่นไหมแต่ถ้าไม่เกิดเขาวิ่งหนีปุ๊บเนี่ย แล้วแสดงอาการที่จะต้องมีความขัดแย้งเราก็ต้องเจยิงเตือนยิงเตือนก็คือดักหน้าไปก่อนนะครับไม่ให้ทันก่อนขณะถ้าเกิดมีปฏิกิริยาในการที่ยิงตอบโต้เรื่องต่างอันนี้เรายิงยิงนั้นเลยครับยิงทำร้ายจุดที่เป็นปัญหาของการเดินเรือเช่นเครื่องยนต์นะครับหรือว่าเป็นจุดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับเรือได้ถ้าแต่ว่าไม่ไม่
อืม
ต้องไม่ไปตัวบุคคลนะไม่เกิดความรุนแรงถึงขนาดทำให้เรือไม่ทำให้บุคคลในเรือบาดเจ็บหรือเสียชีวิตอันนี้อันนี้เป็นหลักการสากลที่เราปฏิบัติอยู่แล้ว
ครับ แล้วหลังจากนี้กองทัพเรือหรือว่าทางการในในทางการทูตเนี่ยเราคุยกับเมียนมาต่อยังไงครับ
อ๋อแน่นอนครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านดำเนินการบอกแล้วว่าทางทีมงานในพื้นที่เนี่ยซึ่งอยู่ในพื้นที่จริงๆเนี่ยตัวศูนย์ประสานงานชายแดนประมงไทยเมียนมาก็ตามหรือว่าจริงๆต้องบอกว่าปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ชาติทะเลเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสำนักชนจังหวัดอยู่แล้ว ยังมีตัวแทนฐานเรือที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับมีศูนย์ประสานมีในส่วนของทัพเรือภาคที่สามซึ่งดูแลในภาพรวมตรงนั้นอยู่ซึ่งตอนนี้เข้าไปในพื้นที่แล้วทั้งนั้นนะครับ
ครับ
ก็คงเจรจาอย่างท่านโฆษก กระทรวงกลาโหมท่านบอกว่าเดี๋ยวจะมีการคุยกันภายในว่าโอเคขอทราบสถานการณ์ในภาพรวมก่อนแล้วเสร็จแล้วจะไปคุยกับฝ่ายกัมพูชาว่าไอ้ฝ่ายเมียนมาว่าตรงนี้
ค่ะ
เป็นยังไงด้วยเหตุด้วยผลแต่ประเด็นตอนนี้ที่เราเน้นก็คือเอาคนที่ถูกจับอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นนั่นน่ะลูกเรือหรือว่าเป็น สัญชาติไทยเนี่ยขอกลับก่อนตอนนี้เราพยายามผลักดันเรื่องนี้ก่อนนะครับขอเจรจาขอคนเรื่องความปลอดภัยก่อนเป็นหลักครับ
ครับ ครับ
ค่ะท่าทีของรัฐบาลไทยควรจะทำยังไงคะระหว่างเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศกับตอนนี้ที่มุมมองของหลายๆคนอาจจะมองว่าเรากำลังยอมให้การกระทำที่อาจจะใช้ความรุนแรงเนี่ยกับเราทำได้เหมือนกับเรายอมเขามากเกินไปหรือเปล่าเราจะชั่งน้ำหนักยังไงรัฐบาลไทยควรจะแสดงท่าทีแบบไหนอะคะ
ผมผมต้องเรียนตรงกลางอย่างนี้ครับคือต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยรายละเอียดเป็นอย่างไร เราไปล้ำเขาจริงไหมเขามาล้ำเราจริงหรือเปล่าเขามา อะไรตามติดพันเราหรือว่าเขามายิงในเขตเราหรือเปล่าทั้งหมดเนี่ยคือประเด็นที่ต้องเอาข้อเท็จจริง
ครับ
อืม
มา
ค่ะ
มามาให้ชัดเจนแล้วทั้งหมดเนี่ยอย่าได้เอาจุดเล็กจุดน้อยที่จะเกิดปัญหาเนี่ยนะครับมาสร้างความขัดแย้งกับนโยบายผมคิดว่าชัดเจนอยู่แล้วคือเราเนี่ยเป็นมิตรกับ ประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดตั้งแต่ระดับพื้นที่นะครับระดับ ต้องบอกนะครับแต่พื้นที่ทั้งหมดและระดับนโยบายเนี่ยครับได้คุยกันแล้วตลอดเพียงแต่ว่ากระบวนการต้องขอข้อเท็จจริงออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้หลากหลายนะครับอยู่ที่ทั้งฝ่ายปฏิบัติแล้วก็ฝ่ายที่ถูกปฏิบัติเพราะฉะนั้นกระบวนการอย่างนี้ผมว่าการเจรจาเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการอยู่แล้วทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เราเคยเกิดขึ้นกับไทยเวียดนามก็ตามไทยกัมพูชาก็ตามไทยมาเลเซียก็ตามเขาก็เคยยึดเราเหมือนกันลักษณะเดียวกันเราเองก็ต้องเจรจานะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงประเทศอย่างที่ท่านพูดแต่ต้นแล้วนะครับบ้านติดกันนะครับพี่น้องกันนะอยู่ชายแดนก็ใกล้กันเข้าไปเข้ามาแบบบางคนเป็นสองสัญชาติด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยนะครับกระบวนการต่างๆเหล่านี้อยู่ที่ต้องการเจรจาทั้งสิ้นจะรับทำความเข้าใจปัญหาอันนึงที่ต้องนำเรียนตั้งแต่ต้นก็คือว่าต้องคุยกันในรายละเอียดว่าปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาเรื่องชายแดนแบบนี้เนี่ยเราจะควรจะมาคุยกันในรายละเอียดเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนตรงนี้จะทีไหมเรื่องนี้มันค้างมานานแต่ว่าเข้าใจได้ว่ากระบวนการการเจรจาไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีหลักฐานเอกสารมันมันมากมายแต่กระบวนการนี้ก็ต้องเดินต่อไปเพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมให้ได้ครับ
ครับ ครับ ครับแสดงว่าคำแนะนำของเสจุมพลก็คืออย่าเพิ่งไปตัดสินว่าเรือรบเมียนมาเขาทำเกินกว่าเหตุหรือไม่ให้รอดูภาพรวมว่าเรือของเราเนี่ยทำอะไรอยู่ณที่นั้นแล้วเขาตัดสินใจอย่างไรถึงทำลงไปแบบนั้นถูกไหมครับ
ถูกต้องครับแต่ขณะเดียวกันยังเน้นอยู่เสมอว่าเรามีมาตรการอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่ใช้ความรุนแรงยกเว้นว่าเกิดการพูดง่ายขัดแย้งถึงขนาดใช้กำลังกับเราเนี่ยนะครับอันนี้แน่นอนโดยปกติเราก็ดำเนินการเมื่อก่อนเราก็เคยโดนนะฮะเรามองผิดเข้ามาเนี่ยเข้ามาวิ่งชนเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะเราก็ต้องยิงถูกไหมครับอันนี้เพื่อป้องกันตัวด้วยแล้วก็ความเสี่ยงเวลาเขาเข้ามาเนี่ยกระบวนการอย่างเงี้ยในทะเลเนี่ยมันอันตรายมากการให้เรือเข้ามาอาจจะมารับ อาร์ พี จี ยิงเราเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้แล้วถูกไหมครับหรือปืนยิงเข้ามาใส่เราเนี่ยเราก็ตอบไม่ได้อันการเข้าไปใกล้กระบวนการขั้นตอนการตรวจเยี่ยมตรวจค้นเนี่ยเขามีขั้นตอนมีชุดเตรียมตรวจค้นมีชุดอาวุธพร้อมมีชุดเตรียมสำหรับเรือทั้งหมดเนี่ยกระบวนการนี้ขอให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏก่อนดีกว่าครับ
ครับ อืม
อืมสุดท้ายถ้าสมมติว่าการตรวจสอบออกมาแล้วเขาเรามองว่าเขาทำเกินกว่าเหตุจริงๆเราสามารถมีมาตรการอะไรกลับไปที่ทางเมียนมาได้บ้างไหมคะ
อืม
เราแน่นอนครับอันดับแรกก็คือตามขั้นตอนคือหนึ่งประท้วงนะครับสองนะฮะดูความเสียหายที่เกิดขึ้นขอค่าชดเชยค่าต่างๆเรียกร้องตามสิทธิต่อต่อไปนะครับเหมือนที่เราตอนนี้เราก็
อืม
เบื้องต้นก่อนเลยทัพเรือภาคสามไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วยก่อนอันนี้คือปลอบใจกันก่อนนะครับว่าเอ้ยไปโดนท่าไหนมายังไงอะไรกันอันนี้ต้องทำก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ว่ากระบวนการในการทำระหว่างประเทศเนี่ยคงต้องคุยในรายละเอียดของหลักฐานเอกสารอย่างที่เรียนแล้วก็ถ้ามันไม่ถูกต้องก็ต้องประท้วงตามกระบวนการการพูดนะครับระหว่างประเทศอธิบายความว่าเหตุการณ์และจะสร้างมาตรการในการป้องกันเรื่องนี้ร่วมกันอย่างไรครับ
อืม ค่ะ
ครับ เอาละครับช่วงนี้รบกวนเสจุมพลเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ